บอกว่าทำอะไรอยู่
มาครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เจอกันที่ร้านแม่น้องมิง รอบเย็นนะครับ มาหาแม่น้องมิงก่อน วันนี้แต่งตัวสวยเป็นพิเศษ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
แต่งตัวรับฝน <laughs>
แต่งตัวรับฝน ฝนตกเพื่อนๆนี่ เพิ่งไปส่งต้นไม้มาจากไหนพี่
พิษณุโลกค่ะ ยังไม่ถึงนะ
เพิ่ง
นัดกันครึ่งทางกับลูกค้า
นัดครึ่งทาง นี่ลูกค้าสั่งโชคเก้าชั้น แล้วก็เรียกร้องอยากดูคลิปวันนี้ไม่เห็นลงตอนเช้านะพี่เนาะ
ค่ะ
ฝนตกปรอยๆนะครับ บุรีรัมย์ นี่นะครับ ราคาถูกสุดในคลิปนี้อยู่ที่กี่บาทพี่
อ่าสามร้อยห้าสิบค่ะ
ส่งฟรีนะครับสามร้อยห้าสิบ ถูกสุดสามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับ วันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามา อันนี้จะเป็นไม้ของแม่น้องมิงเองนะครับ เราคัดมานะครับ
ค่ะ
คัดมานะเพื่อนๆไม่ไม่ได้มีจำนวน เอามาออกทุกต้นนะ จะคัดมาที่สีแบบสวย ถูกสุดสามร้อยสิบนะครับ มามาเรามาเริ่มต้นไอตัวที่แพงเลยพี่
ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ
นี่กระถางสีขาว
กระถางสีขาว ตัวนี้พันพันห้านะคะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ห้อยสวยยังพี่
ค่ะ คัดคัดออกมาตัวสวยแล้วถึงเอาออกมาขาย
นี่ครับ แต่สวยจริงนะพี่เนาะ
<laughs> ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทเบอร์หนึ่ง
ค่ะ
มา
เบอร์สอง
เบอร์สอง โอ้ทำไมมันชมพูยังพี่ เลือกไม่ถูกเลยเนาะ
ค่ะ อันนี้
เบอร์สาม อันนี้กระจายนะครับ
ตัวนี้สวยมากค่ะ ลูกค้า
มันสวยทุกกระถางเพื่อน
ค่ะ
เบอร์สี่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทส่งฟรี
อันนี้หัวกะทิ
นี่ครับเพื่อนๆเบอร์ห้า
หัวกะทินะคะ ถ้าอีกใบหนึ่งก็คือจะสองพันเลยค่ะ อันนี้พันห้า
หนึ่งพันห้าร้อยบาทส่งฟรี นี่ อันนี้เพื่อนนี่
เบอร์หกค่ะ
เบอร์หก
อันนี้คือหนึ่งพันห้าร้อยนะคะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท เบอร์หนึ่ง เบอร์สองพิมพ์มาเลยครับ เบอร์สามเพราะแม่นางมิ้งก็จะวางไว้แบบนี้นะครับ เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หกที่เด็ดน่าจะเป็นนี่นะครับ
ค่ะ
เบอร์หกเบอร์สาม เบอร์หนึ่ง
ตัวนี้ได้
เบอร์สองนะครับ
ตัวนี้ได้ค่ะ เพราะตัวนี้มันจะ
เบอร์สี่ด้วย
ค่ะ
ทุกต้นเลย หนึ่งพันห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับ ต่อไป
อ่า อันนี้สามพันห้าเป็นไม้ดำ สีเพิ่งเปิดแม่ค้าก็เลยเอ่อ
ไม้ดำสีเพิ่งเปิด
เอามาเปลี่ยนกระถางแล้วก็ขาย ขายดู
ไม้ดำแต่เราขายในนามอะไรพี่
ด่างดำค่ะ
ขายในนางดามดำ <laughs> ด่างดำเพื่อนๆด่างดำ
<laughs> มันดำอ่าค่ะ
เอากี่บาทพี่
สามพันค่ะ
สามพันนี่นะครับ
เอางี้เลขสวยๆ เอาสองพันเก้าดีกว่านะ
สองพันเก้าร้อยไม่ต้องลดนะเพื่อน
ค่ะ <laughs> ส่งฟรีนะคะ
โอ้ตัวนี้สวยจริงนะพี่เนาะ
ค่ะ
กระถางที่สอง
ค่ะ กระถางที่สอง
สองพันเก้าร้อยถ้วน โอ้โห
ต้นนี้สวยมากเลยค่ะ
อันนี้ อันนี้หน้าไม้ น้องพี่โน
ค่ะเพิ่งเติมปุ๋ยเดี๋ยวสีอาทิตย์หน้าจะจัดกว่านี้ค่ะ
สองพันเก้าร้อยเบอร์สามเพื่อน เบอร์สี่ สองพันเก้าร้อยบาทนะครับ
เบอร์ห้าค่ะ
เบอร์ห้า สองพันเก้าร้อยบาทนะครับ เบอร์หก
เบอร์หกแดงแจ๋เลย
เบอร์หกเบอร์หกเพื่อนห้ามพลาด ทำไมมันแดงแบบนี้
<laughs> แม่ค้าค่ะ
น้องพี่น้อง ทับทิมมะเนี่ย
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด
ก็สวยเช่นกันค่ะ
เอา สองพันเก้าคัดมานะครับ ห้ามพลาดเพื่อนๆ เจ็ดกระถางต่อไปนะครับ ไซส์ใหญ่หน่อยน้องพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
กระถางใหญ่ กระถางใหญ่ไม่ใช่ว่าราคาจะสูงนะเพื่อน
กระถางใหญ่ อันนี้สองพันห้าค่ะ
เอ้าถูกกว่าอันล่างอีก <laughs>
อันนั้นช่วงนี้เขานิยมดำเข้มก็เลย
ว่าแต่ไอ้เบอร์
ค่ะแต่จริงๆไอ้ด่างอะด่างเท่ากันเลยค่ะ
ไอ้ข้างล่างเนี่ยเด็ดทุกกระถางเลยเพื่อน เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
มา อันนี้ สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีกระถางที่หนึ่งนะครับ นี่ดูขอบ ไม้สดชื่นมากช่วงนี้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ต่อไป กระถางที่สองนี่ครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ด้วยนะพี่เนาะ
ค่ะ
กระถางที่สามอันนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต้นใหญ่มากนะพี่เนาะ
ค่ะ ลายชัดมากค่ะ
นี่ ส่งฟรีทุกกระถางเพื่อนเบอร์สี่
ค่ะ เบอร์สี่ยิ่งสวยค่ะ
โอ้โหดำมาก
ค่ะ
สองพันห้าร้อย บาท นี่เบอร์ห้า
เบอร์ห้าค่ะ
ชมพูขอบขอบ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ
เบอร์หกค่ะ
เบอร์หกทำไมเป็นอย่างงี้พี่ ทำไมมันสวยยังเนาะ
ค่ะ
เบอร์หกเพื่อนๆนี่ก้านแดงมาก ทีเด็ดเลยเพื่อนต้นนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
เบอร์หกเพื่อนๆสองพันห้าร้อย บาท ตัวเล็กแต่เขาแต่เด็ด
เยอะหน่อยนะ เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด ว้าว
ไม้เริ่มเปิด
สองพันห้าร้อย บาทเบอร์แปด สองพันห้าร้อย บาทครับเบอร์เก้า
เบอร์เก้านี่สวยมาก
ใหญ่กว่าเขา
ค่ะ
สูงกว่าเขา
แล้วลาย ค่ะ ลายก็ชัดกว่าเขาอีก
เบอร์เก้า สองพันห้าร้อย บาท ทำไมฟอร์มสวยจังพี่
ค่ะ อันนี้
ไอเบอร์เก้าเนาะ
ค่ะ สวยมากเลยเบอร์เก้าค่ะ
ทรงเขาเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆ
แล้วก็อันนี้เพิ่งเปิดสีมา ชัดๆ อาทิตย์หน้าจะชัดกว่านี้เพราะว่าแม่ค้าเติมปุ๋ยเมื่อวานนี้ค่ะ
อาทิตย์หน้าจะชัดสีกว่านี้
ค่ะ
เพราะแม่ค้าเติมปุ๋ยไปแล้ว
ค่ะ
นี่ครับ มา
ทางนี้เบอร์สิบค่ะ
เบอร์สิบ สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีนะครับ
เบอร์สิบเอ็ดก็สวยมากนะคะลูกค้า
สิบเอ็ด สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรี มันเป็นตั้งแม่ได้เลยนะเพื่อนสิบสอง
ค่ะ
สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีนะครับ สิบสามนะครับ สองพันห้าร้อย บาทโอ้ตัวนี้มันดำเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เอาเพื่อนๆตัวนี้ สิบสี่ สองพันห้าร้อยบาทนะครับ
อันนี้ดู ไหนก็เข้ม
นี่ครับดูไอลายกระจายของเขาเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เท่าไรแล้วพี่สิบห้า
ค่ะ
สิบห้านะครับ นี่
สวยมากค่ะตัวนี้
นัดรับพิษณุโลกไงพี่
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าเชียงใหม่ <laughs> เพิ่งไปส่งมาพี่ก็เพิ่งกลับมาเพื่อน
<laughs> ค่ะ
นี่ สิบหกนะพี่เนาะ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยบาท สิบเจ็ด เดี๋ยวค่อยไปดูสามร้อยนะเพื่อน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยบาทสิบแปดใบใหญ่ๆ สองพันห้าร้อยบาท พิมพ์เบอร์มาเพื่อนสิบเก้า
ค่ะ สิบเก้าก็สวยมากนะคะ
นี่
ค่ะ
สิบเก้า สองพันห้าร้อยบาท นี่ผมชอบไอ้ใบแบบเนี้ยพี่เนี่ยแบบนี้แหละไอ้เหมือนยี่สิบเนี่ยพี่เนี่ย
ค่ะอันนี้เนาะ ค่ะ ยี่สิบสวยดีเนาะ
เนาะ
ค่ะ
มันแดงเนาะพี่เนาะ
ค่ะ มันเป็นไม้สีเนาะ
นี่ครับเพื่อนๆไอ้ยี่สิบเนี่ย
ค่ะ
สองพันห้าร้อยบาท ยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยบาท ยี่สิบสอง
อันนี้สองต้นค่ะ
ฟอร์มเพื่อนๆมีสองต้น สองพันห้าร้อยบาท
ยี่สิบสามก็สีจัดเหมือนกันค่ะ
ยี่สิบสาม ตัวนี้กระจายทุกใบเลยเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสาม สองพันห้าร้อยบาท ยี่สิบสี่ ไซส์ใหญ่เพื่อน สองพันห้าร้อยบาท ยี่สิบห้าเอ้าเพื่อนนี่ดูลาย สองพันห้าร้อยบาทนะครับ ทิ้งท้ายด้วยยี่สิบหก สองพันห้าร้อยบาทนะครับ นี่ครับ มาต่อไปจะเป็นไซส์ราคา
พันห้าค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเพื่อนๆส่งฟรี
อันนี้ ยังไม่ไป
หนึ่งพันห้าร้อยส่งฟรีเอ้านี่
หาบ้านจนกว่าจะได้ค่ะ
แต่เขาสวยนะพี่เนาะ
<laughs> ค่ะค่ะ
นี่เพื่อนเนี่ย
เบอร์หนึ่งนะคะ
เบอร์หนึ่ง
อันนี้เบอร์สองน้องใหม่ค่ะ
เบอร์สอง
แม่ค้า
อะไรเนี่ยพี่ใบเนี่ย
ลองดูว่าทำไมใบแก่มันถึงสี
แต่ แต่เขาไม่ตายนะเพื่อนใบเนี่ย
ไม่ไม่ค่ะ อันนี้คือใบแก่เวลาค่ะ
ใบแก่ เนาะพี่เนาะ
ค่ะ อันนี้ใบใหม่ ใบกลาง แล้วก็แก่
โอ้ตัวนี้น่าลุ้น
ค่ะ ต้นนี้ก็แปลกดี
แปลก หนึ่งพันห้าร้อยบาทเบอร์สอง
เบอร์สาม
เบอร์สาม
สีจัดนะคะ ดูด้านขอบได้ค่ะ
ดูตามขอบเพื่อนๆหนึ่งพันห้าร้อยบาทเบอร์สาม
ค่ะ
เบอร์สี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ เบอร์ห้าอันนี้
ค่ะ
เบอร์ห้าก็สวยนะเพื่อนนี่
สวยค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท มาเบอร์หก
เบอร์หกก็สวยค่ะ
เบอร์หกก็ฟอร์มสวยนะพี่เนาะ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
นี่เบอร์เจ็ดเปิดใบใหม่แล้ว
เบอร์เจ็ดเปิดใบใหม่เอ้า
ค่ะ
นี่เพื่อนนี่เอ้านี่อันนี้ใบใหม่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
เบอร์แปด
แปด ใบสวยนะพี่เนาะแปด
ค่ะแดงก้านแดงตัดเขียวสวยดี
ก้านแดง กระดูกสีแดงเพื่อนนี่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทส่งฟรี ได้นุ่นเหรอพี่
หนึ่งพันห้าร้อยเหมือนกัน
ไอ้นี่ก็หนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
ตัวนี้ใหญ่ที่สุดในบรรดาหนึ่งพันห้าร้อยมั้งครับเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
มันมีฝักแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ตั้งแม่ได้แล้ว
สูงกว่าเขาเลยเพื่อนเอ้า
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเบอร์สิบเบอร์สิบอันนี้ น้องพี่เนาะ
ใช่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เบอร์สิบ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับเบอร์สิบอันนี้นะเพื่อนเบอร์สิบ สิบเอ็ด เนี่ยดูชมพูนี่ก่อน
สิบเอ็ดก็สวยค่ะ ใบเปิดมาแล้ว
นี่
ค่ะ ใบกว้างดีด้วย นี่
ใบใหญ่เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
สิบเอ็ดหนึ่งพันห้าร้อยบาท
อันนี้แหละจะสวยตลอดเลย
สิบสองก็ใช้ย่อยนะเพื่อนนี่
ค่ะ ค่ะ สิบสองก็
สิบสอง
สวยค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
ทรงบัลลังก์เจ้าสัว
ทรงบัลลังก์เจ้าสัวสิบสอง
ค่ะ สิบสองค่ะ
สิบสาม ใช่ไหมพี่
ค่ะ
สิบสามหนึ่งพันห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับ มา
มาเก้าร้อยกันนะคะ
ต่อไป ไซส์เก้าร้อยนะครับ นี่ท่ามกลางฝนตกเพื่อนๆ เก้าร้อยฝนตกเรียกทรัพย์นะพี่เนาะ
ค่ะ
คนละสองกระถางนะเพื่อนๆพยายามซื้อคนละสองกระถาง
<chuckles>
นี่คนละกระถางก็ได้ครับส่งฟรีเหมือนเดิม
กระถางหนึ่งนะคะ
นี่เบอร์หนึ่ง
ก้านแดงแจ๋เลยค่ะ ด้านข้าง
โอ้ไอตัวเนี้ย
ค่ะ
มันต้องโชว์การแน่นอนนะพี่เนาะ
ค่ะ
เก้าร้อยส่งฟรี เบอร์สองเก้าร้อยส่งฟรี
ค่ะ เบอร์สามก็สวยมากเหมือนกันค่ะ
โอ้ทำไมใบกลมยังพี่เนาะ
อันนี้สวยดี
เบอร์สามใบกลม
ค่ะ
มันออกกลมๆเพื่อน
ค่ะ
เก้าร้อยส่งฟรี กระถางใหญ่กว่าเขาเลยเบอร์สาม
ค่ะ
เบอร์สี่
สามกับสี่สวยมากค่ะ
ว่าไอชุดเก้าร้อยนี่น่าสนนะพี่เนาะ
ค่ะค่ะ
เลือกเอานะเพื่อนเบอร์สี่เนี่ย
ค่ะสามกับสี่สวยมากค่ะ
นี่ครับ เบอร์ห้าเก้าร้อยเหมือนกันส่งฟรี
ค่ะ
นะครับ เบอร์หก เก้าร้อยส่งฟรีนะครับ
มาแล้ว
เจ็ด
เบอร์เจ็ด
เจ็ดก็ไม่ธรรมดานะเพื่อนนี่
ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่ามีสองต้น
มีสองต้นนี่
ค่ะ ออกแล้ว เปิดแล้ว
เบอร์เจ็ดเก้าร้อยส่งฟรี
เบอร์แปด
เบอร์แปด เก้าร้อยส่งฟรี เก้า สามใบกับหนึ่งใบใหม่เก้าร้อยส่งฟรี สิบ
สิบก็สวยค่ะ
เก้าร้อยส่งฟรีนะครับ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ลายชัดมาก มีสองต้นมั้ง
สวยนะพี่เนาะสิบเอ็ดนี่เนาะเก้าร้อยส่งฟรี
ค่ะ
สิบสองเอาเพื่อนๆ
อันนี้ยิ่งสวย ค่ะ
เก้าร้อยส่งฟรี มา
แล้วก็เราไปดูต้นเล็ก
สามร้อยใช่พี่
ค่ะ
สามร้อยอยู่ฝั่งโน้นใช่พี่
ค่ะ
เพื่อนๆไอตัวเนี้ยไอชุดเนี้ยห้ามพลาดนะครับ สองพันแปดเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่เนี่ยไอกระถางเนี่ย สามห้าหกเนี่ยไอเบอร์หกเนี่ยเพื่อนเนี่ยใบมันแดงมาก เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เนี่ยข้างล่างเนี่ยชุดเนี้ย อ่าเราเดินไปก่อนฝนตกวันนี้ ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการถ่ายคลิป ขายต้นไม้ของเรานะครับ <laughs> นี่เลยส่งฟรีเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ใครอยากมาชมสวนแม่น้องมิงมาได้เลย แม่น้องมิงลดให้ทุกต้นนะครับเพื่อนๆลดให้ด้วยอาจมีของแถมให้ด้วยไม่ต้องกลัว ขอให้มาถึงสวนมาไม่ถูกก็ จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับค่อยมานะ ไซส์ใหญ่ๆ อยากมารับหน้าสวนเป็นแม่พันธุ์ก็ได้เลยนะครับ มาไอ้สามร้อยห้าสิบ คนเขารอมา ส่งฟรีนะเพื่อนๆสามร้อยห้าสิบ
อาทิตย์นี้แม่ค้าคัดมาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวแม่
โอ้ทำไมต้นใหญ่จังพี่
ค่ะแม่ค้าจะเล่าความสวยให้ฟังว่ามันเป็นไม้สีไม่ใช่ไม้ด่างแต่มันสวยค่ะ
ไม้สี
เวลาเปิดสีมาเนี่ยเรา เราเลี้ยงไม้สีก็ดีตรงที่มันมีโทนให้เรามองนะคะ ต้นแรกเลยค่ะ
ขายในนามไม้สีนะเพื่อน
ค่ะ
เวลาเปิดมาเขาก็จะเป็นสีให้ดูสวยงาม
มันสวยมากค่ะ
นี่กระดูก
ค่ะ
กี่บาทพี่สามร้อยห้าสิบ
ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีต้นใหญ่นะเพื่อนๆนี่ไม่ใช่ต้นเล็กนะเนี่ย ใหญ่มากนะพี่น้อง
ค่ะ
ผมนึกว่าต้นเล็กเพื่อนๆต้นใหญ่มากเลยเท่ากับตัว สองพันห้าร้อย เลยเนาะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะเบอร์ที่หนึ่งนะคะ
เบอร์หนึ่งสามร้อยห้าสิบส่งฟรี
เบอร์สองเบอร์สองนี้ติดด่างค่ะสวยมากค่ะ
เบอร์สอง เบอร์สองเนี่ยใบใหม่ เบอร์สอง
สี ค่ะสวยมากค่ะลูกค้า
สามร้อยห้าสิบ
ส่งฟรี
ส่งฟรี
เบอร์สามค่ะ
เบอร์สามโอ้โหนี่
ค่ะ
ไอ้เบาใบยาวๆโชว์ก้านเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ห้ามพลาดเบอร์สามนะครับ
ค่ะ เมาส์กลุ่มนี้ก็ได้ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ เบอร์สี่
นี่ เห็นไหมความ
เห็นไหมนี่
ความความที่ไม้ อ่า ไงก้านแดงเนาะ
ไม้โชว์ ก้านแดง
จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะดำก้านแดง
เบอร์สี่ดำก้านแดง
สวยสวยค่ะตัวนี้
นี่ครับขายในนามโชว์สีนะเพื่อนๆ
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบส่งฟรี เบอร์ห้า
ตัวนี้ก็จะแม่แม่ค้าคิดว่าจะออกสวยนะคะตัวนี้ค่ะ
มันสวยทุกทางเลยชุดนี้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์หก
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบส่งฟรี เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี
เบอร์แปดโอ้สวยมากค่ะตัวนี้
แปด ฟอร์มตัวนี้ฟอร์ม
ค่ะ อันนี้ฟอร์มกับใหญ่นะคะ
ฟอร์มสวยจริงเพื่อน
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี เก้า นี่ สามร้อยห้าสิบส่งฟรี สิบสุดท้าย สามร้อยห้าสิบส่งฟรีใช่พี่
จบค่ะ
ตัวที่เด็ดก็นี่แหละ มันทุกต้นเพื่อนนี่
ค่ะ
สวยทุกต้นนะพี่เนาะ
ค่ะ
ไอชุดสามร้อยห้าสิบเนี่ย
สวยทุกต้นค่ะ
สวยทุกต้นเพื่อนเนี่ย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่ค้าจะ ดันสีนี้ออกค่ะแล้วก็จะคัดออกมาถ้าไม่มีสีแม่ค้าไม่คัดออกมาเพราะว่า
จะดัน จะดันสีออกจะคัดออกมา เนี่ยสวยทุกต้นนะเพื่อนเนี่ยชุดเนี่ยไม่ใช่ต้นเล็กนะสามร้อยห้าสิบส่งฟรีนี่ครับห้ามพลาดนะครับ พิมพ์เบอร์มานะครับเดี๋ยวแม่ค้า ก็จะ ถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งไม่งั้นถ้าไม่ถ่ายรูปถ้าไม่กลัว เอาตามเบอร์เลยเพื่อนที่เราพิมพ์มาบอกว่าเบอร์นั้นเบอร์นั้นเดี๋ยวแม่ค้า
ค่ะ ก็ จบ
มาเดินไปดูไซส์ใหญ่หน่อยเผื่อใครที่จะมาซื้อในสวนพี่
อ๋อ
เอาไซส์ใหญ่สุดเลยแม่พันธุ์อะ
แม่พันธุ์ต้นนี้
จิ้มเลยพี่จิ้มเลย เผื่อใครมารับที่สวนหรืออยากอยากจะต่อรองราคาอยากให้ส่ง
นี่ อ๋อค่ะนี่
อย่างแบบนี้แม่พันธุ์
ค่ะแม่พันธุ์
กี่บาทพี่
อ่าต้นนี้หกพันห้านะคะต้นนี้
หกพันห้าร้อย
ค่ะ
โอ้ต้นใหญ่มากนะพี่น้อง
สูงมาก ใหญ่มากค่ะเดี๋ยวแม่ค้าให้ดูมีฝักแล้ว
หกพันห้าร้อย
ฝักติดสี่ฝักแล้วนะคะ
ส่งส่ง ส่งได้ไหมพี่
ก็ก็ได้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ
ส่งได้
ก็ราคาจริงก็หมื่นกว่านะคะอันนี้แม่ค้าลดเพราะว่า <laughs> ค่ะ
ราคาจริงหมื่นกว่าแม่ค้าลดเหลือหกพันห้าร้อยบาท
ค่ะ เป็นราคาเคลียร์สวน
เคลียร์สวน
ค่ะ
จะพญานาคไปนี่ละพี่ พญานาคนี่กี่บาท
<laughs> ก็อันนี้
พญานาค
หนึ่งหมื่นห้าพันค่ะ
พญานาคเฉพาะพญานาคนี่นะครับหนึ่งหมื่น ยังไม่รวม <laughs> ทั้งหมดใช่ไหมพี่
<laughs> ค่ะทั้งหมดนี้ค่ะ
ทั้งหมดนะครับ
อ่าอันนี้สวยเหมือนกันค่ะ
โอ้ยนี่ก็พญานาค
ตัวนี้ราคาพิเศษไหมคะ
อันนี้จากจากเท่าไหร่พี่ลองบอกราคาจาก
เอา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 พิเศษเลยวันนี้เนาะต้องมีของพิเศษ จริงๆสามพันห้าเดี๋ยวแม่ค้าจะลดลดวันนี้ราคาพิเศษ
ไอ้ต้นนี้ต้นเดียวนะพี่เนาะ
ต้นนี้ต้นเดียวหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
หนึ่งส่งฟรี
ส่งฟรีค่ะ <laughs> ตะกร้า
<laughs> ใครใครคนแพ็คพี่
พี่
<laughs>
ต้นนี้นะคะ
หนึ่งพัน
เก้าร้อยเก้าสิบสีเด็ดมากค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบ
อันนี้เป็นอ่า อาทิตย์หนึ่งต้องมีต้นหนึ่งเนาะพิเศษต้นนี้ค่ะ
<laughs> อ๋อ ก็จะมีอาทิตย์หนึ่งต้นหนึ่งพิเศษ
ค่ะ
นี่นะครับหนึ่งพัน
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าร้อยเก้าสิบ นี่นะครับ <laughs> ต้นใหญ่มาก
ค่ะ
ปกติมันกี่ร้อยพี่
ฝากติดแล้วค่ะ
ปกติเท่าไหร่
อ่า
หกพัน
ไม่ค่ะตัวตัวนี้สามพันห้าค่ะ
ตกติสามพันห้าเหลือหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเดี๋ยวเดินดูก่อนก่อนที่จะทิ้งท้าย โอ้โหต้นนี้
ว้าว
สวยจังพี่
แล้วก็มีไม้แปลกอีกไม้หนึ่งนะคะเนี่ยที่แม่ค้าไม่เคยยกเลย
เนาะ ไม้แปลกไอ้ตัวนี้ขายในนาม
เนี่ย มันจะเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ
นามไม้ด่างแปลก
ค่ะจะเป็นแบบ
ขาย เท่าไหร่พี่
อันนี้สองพันค่ะ
นี่นะครับเพื่อนๆสองพันถ้วน
ส่งฟรีนะคะ
ส่งฟรี
ต้นใหญ่ด้วยค่ะนี่ได้ฝักแล้วตั้งแม่ได้แล้ว
มา
คือมันมันเป็นไม้ที่แบบ
สองพัน
สีแบบ
มันแปลกมันแปลกตรงสีนี้เพื่อนนี่นี่นี่เห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
มันถ้าเป็นกลายก็คือกลายเพื่อน
ค่ะ
กลายชมพู
เขาก็จะเป็นชมพูอ่อนอย่างนี้ตลอดนะคะ
โอ้ตัวเนี้ยสวย
ค่ะใบค่ะแล้วก็แปลกด้วย
สองพันถ้วน
ค่ะสองพันเพื่อน
มา
แม่ค้าลดหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
<laughs> เป็นครึ่งเดียวเหรอ
มาคลิปนี้ก็
โอเค
น่าจะประมาณนี้เนาะพี่นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับติดตามแม่น้องมิ้ง
มือใหม่ลุยสวนและก็ทางร้านเราด้วยนะคะแม่น้องมิ้งค่ะ
แม่น้องมิ้งด้วยครับส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ในเมืองบุรีรัมย์สุรินทร์นัดรับได้นะครับหรือให้ไปส่งได้นะครับ
ได้ค่ะค่ะ
เนาะพี่เนาะโทรมาคุยกันเนาะคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ